วัยยี่สิบสามนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าครับลูกศิษย์ของสจเปียกอุทัยรายที่สองครับ เอาครับเดินโอ้ย โดนศอกโดนหมัดไปแต่หัววันเลยครับแม่
หัวสุกหัวสุนเลยครับลีโอเมเนต
นับเลยครับพี่ตู่พงศักดิ์แม่ละม่อม โอ้โห แม่พัวพัวพัวเลยครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเยอะแล้วครับ
แตกด้วยนะครับบริเวณหัวคิ้วขวาครับ
เอาครับ กรรมการว่าไงครับให้แพทย์สนามดูนิดนึงครับแหมดูแล้วไม่เยอะครับ
ไม่ทันตั้งตัวจริงๆครับลีโอเมเนต พี่หมอบุญมีครับเข้าไปดูใกล้ๆครับโอ้ยสบายๆครับอย่างนี้
อ่าครับพี่หมอบอกไปต่อได้ครับ go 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 ครับว่ากันต่อครับ
จ้วงสิครับอย่างนี้ก้องไกลจ้วงเลยสิครับหนึ่งสองโอ้โหไปเลยครับอัปเปอร์คัต ลูกนี้ร่วงครับออกเวทีไปเลย
โอ้โหงงครับเวทีอยู่ด้านไหนครับต้องมุดกลับเข้าไปครับ ไหวหรือเปล่าครับ ดูอาการเสื่องซึมเหลือเกินแปด
โอ้โหแกก้มหน้าอย่างเดียวเลยครับไม่เอาแล้วครับสายหน้าเดี่ยครับ
เก้า โอ้ ไม่เอาเลยครับแม่ เก็บงานง่ายเลยครับก้องไกลสจเปียกอุทัย นี่ครับดูภาพสุดท้ายมารยาทสวยงามมากครับ อาวุโสน้อยกว่าแม่ชูมือเลยครับลีโอเบเนส ชูมือให้น้องโอ้โหหางคิ้ว
สมราคาแล้วครับวันนี้ครับก้องไกลสจเปียกอุทัยครับ
สองแผลครับแม่
ครับใครดูไม่ทัน
สองแยกตรงไหนก่อนครับ
โอ้โหนี่นับที่สองนะครับ
จุดสองครับ
กดเปรี้ยงกดเปรี้ยง ไม่ทันตั้งตัวเลยครับลีโอเมเนต เจอพลังการบุกของก้องไกลครับ
โอ้โหยังไม่ทันได้บอกบุญเลยครับเจอหนักๆแล้วครับดูครับเปรี้ยงเข้าไปเปรี้ยงเข้าไปโอ้โหดูต่อยครับ กำมือแน่นๆครับ ไม่ครับดูลีลาดูท่า
ครับใครดูไม่ทัน
สองแยกตรงไหนก่อนครับ
โอ้โหนี่นับที่สองนะครับ
จุดสองครับ
กดเปรี้ยงกดเปรี้ยง ไม่ทันตั้งตัวเลยครับลีโอเมเนต เจอพลังการบุกของก้องไกลครับ
โอ้โหยังไม่ทันได้บอกบุญเลยครับเจอหนักๆแล้วครับดูครับเปรี้ยงเข้าไปเปรี้ยงเข้าไปโอ้โหดูต่อยครับ กำมือแน่นๆครับ ไม่ครับดูลีลาดูท่า
ครับใครดูไม่ทัน
สองแยกตรงไหนก่อนครับ
โอ้โหนี่นับที่สองนะครับ
จุดสองครับ
กดเปรี้ยงกดเปรี้ยง ไม่ทันตั้งตัวเลยครับลีโอเมเนต เจอพลังการบุกของก้องไกลครับ
โอ้โหยังไม่ทันได้บอกบุญเลยครับเจอหนักๆแล้วครับดูครับเปรี้ยงเข้าไปเปรี้ยงเข้าไปโอ้โหดูต่อยครับ กำมือแน่นๆครับ ไม่ครับดูลีลาดูท่า
เรื่อยๆนะครับกับ Muay Hardcore มวยพันธุ์ดุครับ And your winner by way of knockout, Red
นักชกจากนครสวรรค์ครับก้องไกรสจเปียกอุทัยเอาชนะน็อกเลียวเมเนตไปได้ในยกแรก